ช่วงนี้หน้าร้อนครับหน้าร้อนมันก็เป็นเรื่องปกตินะครับส่วนผมก็เป็นครับ เนี่ยบอนสีจะไม่งามเท่าไหร่นะครับโดยเฉพาะบอนสีนอกตู้นะครับ อ่าต้องเรียนให้ทราบก่อนแต่ถ้าอยู่ในตู้เนี่ยครับอันนี้เพิ่งล้างตู้ไปนะว่างๆเนี่ยเนี่ยถ้าอยู่ในตู้อ่ะมันอยู่อุณหภูมิที่พอเหมาะนะครับแล้วเขาก็จำกัดความชื้นอะไรเขาได้นะยังไงมันก็งามอยู่แล้วนะครับเพราะบอนสีเนี่ยเขาเป็นไม้อวบน้ำที่ชอบอากาศร้อนชื้นนะครับแต่ส่วนใหญ่ครับส่วนใหญ่ครับแม่แม่ป้าป้าลุงลุงนะครับอาอาชอบเลี้ยงนอกตู้ตามชายคาเอ่ยตาม โล่งๆเอ่ยตามใต้สแลนเอ่ยแล้วแต่เลยนะครับต้องบอกไว้ก่อนนะครับบอนสีเนี่ยชอบแสงที่พอเหมาะนะครับอย่างเนี้ยผมอยู่ใต้สแลนนะครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลย นะครับบางส่วนก็หกสิบครับแล้วแต่อะไรเหลือก็เอามาใช้นะครับแต่โซนนี้ครับสแลนผม เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ นะฮะนี่แสงเนี่ยมีผลนะครับต่อการเจริญเติบโตของบอนสีนะครับคือถ้าเกิดแสงเขาดีเนี่ยบอนสีก็จะแบบว่าเออแตกกอได้ไวนะแล้วใบที่ออกมาสีก็สวยด้วยครับและทั้งนี้ทั้งนั้นครับวัสดุปลูกนะครับเดี๋ยวผมจะพาดูนะครับว่าวัสดุปลูกที่ดีควรเป็นแบบไหนนะครับ อ่ะอย่างแรกเลยนะครับวัสดุปลูกนะครับอันนี้ผมเป็นใบก้ามปูล้วนๆร่อนหยาบนะครับนี่อันนี้เหมาะกับกระถางสามนิ้วสี่นิ้ว แต่อันนี้ผมมาใช้กับกระถางสิบห้านิ้วนะเห็นไหมครับใช้ได้เหมือนกันนะครับแต่เขาอ่ะพอใบเขาอ่าคือคือผมจับใบใหญ่ๆปกตินะครับผมเรียกว่าเอาไปเข้าเครื่องสับเครื่องโม่แล้วกันให้ใบมันย่อยฉะนั้นมันก็ช่วยย่อยเอ้ยช่วยย่อยได้เร็วขึ้นนะครับต้นไม้ก็ได้รับสารอาหารได้เร็วขึ้นนะครับแต่บางคนครับก็ชอบใช้ใบล้วนๆปกติเนี่ยแหละครับ นี่แบบนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันครับแล้วแต่ชอบนะครับใบล้วนๆปกติเนี่ยมันจะเหมาะกับพวกกระถางใหญ่ๆมากกว่าครับ ตั้งแต่หกนิ้วขึ้นไปเลยจนถึงกระถางใหญ่ๆสิบสองนิ้วสิบห้านิ้วอะไรแบบนี้ครับ นี่ทีนี้เห็นไหมครับ มันจะไม่มีใบก้ามปูล้วนๆอย่างเดียวผมจะใส่ดินใบก้ามปูด้วยหน่อยหนึ่งครับเพราะว่าผมจะให้มันช่วยย่อยสลายได้เร็วขึ้นครับเพราะว่าเดี๋ยว ต้นไม้เนี่ยมันจะได้ดูดซึมไปใช้ได้เร็วเนี่ยครับแล้วแล้วแต่สูตรคนเลยนะครับอันนี้นะฮะนี่เป็นใบก้ามปูล้วนหมักปกติเลยนะครับนี่ที่ผมใช้นะครับ นี่แบบนี้แต่ผมจะใส่ดินใบก้ามปูด้วยนะครับ แต่ถ้าเป็นใบ ล้วนๆร่อนหยาบเนี่ยผมจะไม่ใส่ดินใบก้ามปูด้วยครับไม่จำเป็นเลยนะครับเพราะว่ามันย่อยสลายได้เร็วกว่าเป็นใบใหญ่ๆปกติแบบนี้ครับแต่ถามว่าใบแบบนี้จะใส่ดินใบจะใส่ดินใบก้ามปูด้วยได้ไหม ได้ครับได้เลยใส่ได้เลยครับผสมได้เลยนะครับแล้วก็ดินใบก้ามปูเนี่ยมันสามารถเอาไปปลูกต้นไม้อื่นๆด้วยครับอย่างเช่นเนี่ยเนี่ยผมปลูกผักเคลในโรงเรือนเนี่ยผมก็ใช้ดินใบก้ามปูครับผสมกับวัสดุปลูกอื่นๆของผมนะครับแต่ดินใบก้ามปูเป็นหลักอยู่แล้วนะครับนอกจากสภาพแสงที่ดีแล้วนะครับแล้วก็ วัสดุปลูกที่ดีด้วยแล้วนะครับ ทีนี้ครับมาดูครับว่าปัจจัยอะไรบ้างที่ทำให้บอนสีโตงามแล้วสวยสมบูรณ์นะครับ นั่นคือน้ำครับ อย่างที่บอกครับบอนสีเขาเป็นไม้ร้อนชื้นใช่ไหมครับเขาชอบมีความชุ่มชื้นที่ในกระถางตลอดเวลาใช้คำนี้แล้วกันนะครับ แล้วช่วงนี้หน้าร้อนโอ้โหปีนี้ร้อนมากด้วยนะครับควรมีจานรองน้ำแบบนี้นะครับนี่ใช้จานรองน้ำแบบไหนก็ได้ครับ แล้วแต่สะดวกได้เลยครับ เท่าที่หาได้ครับ นี่ผมก็ใช้ถาดพลาสติกทั่วๆไปครับ ก็ถูกตังนิดหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเกิด เอาที่ทนกว่านะ ก็เป็นจานรองสีดำก็ได้ครับ จานพลาสติกเนี่ยมันจะไม่ทนเท่าไหร่หรอกครับ มันจะกรอบนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้ออกแบบมาเพื่อ ตากแดดโดยตรงนะครับ แต่ก็ประยุกต์ใช้ได้ครับนะครับนี่ แต่ถ้าจานรองสีดำเนี่ยเขาจะเหนียวทนกว่านะครับ เพราะว่าเขาออกแบบมาใช้ที่โดนแดดอยู่แล้วนะครับนี่ เนี่ยครับ เอากระมังก็ได้นะครับ ได้หมดเลยแล้วแต่เรานะครับ เนี่ยลองดูนะครับ ถ้าบอนสีจะสวยเนี่ยขึ้นอยู่กับปัจจัยในเรื่องของแสงนะครับ วัสดุปลูกนะครับ แล้วก็ความชื้นของวัสดุปลูกแล้วก็เนี่ยครับคือข้างล่างด้วยคือในเรื่องของน้ำนั่นเองนะครับ ปัจจัยทั้งสามอย่างเนี่ยมีส่วนช่วยนะครับในการเลี้ยงบอนสีให้สวยนะครับ ที่สำคัญครับทิ้งท้ายนิดหนึ่งบอนสีชอบแสงนะครับ หลายๆท่าน มาถามผมเยอะมากเลยว่าบอนสีอยู่ใต้ชายคาทำไมมันไม่งาม <laughs> อะไรเงี้ยคืองี้ครับบอนสีเนี่ยต้องได้รับแสงอย่างน้อยนะครับสี่ถึงแปดชั่วโมงกำลังดีเลยนะครับ และเป็นแสงที่กำลังดีไม่จ้าจนเกินไปแล้วก็ไม่แจ้งจนเกินไปนะครับเพราะบางทีใบไหม้นะครับแต่จริงๆบอนสีอยู่ที่โล่งแจ้งได้นะครับ ไม่เป็นไรเลยนะครับของผมบางส่วนก็อยู่ที่โล่งแจ้งนู่นๆมุมมุมนู้นผมก็มีนะครับ แต่ใบก็จะไหม้นิดหนึ่งซึ่งเป็นเรื่องปกตินะครับแต่ถ้าช่วงไหนที่แดดไม่แรงเขาก็จะงามสวยนะครับ ไม่เป็นไรเลี้ยงได้ทั้งหมดครับ แต่อย่าไปไว้ในร่มแล้วกันนะครับ ก็ฝากทุกท่านไว้ด้วยนะครับ เลี้ยงบอนสีให้มีความสุขกันนะครับ สวัสดีครับ